ขอต้อนรับสู่โรงเรียนวัดหนองลาน ตำบลหนองลาน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ประวัติโรงเรียนวัดหนองลาน เริ่มก่อตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในระยะก่อตั้งบริเวณโรงเรียนอาศัยที่ดินของวัดหนองลานใช้เป็นอาคารเรียนชั่วคราว ต่อมาครูใหญ่ได้ขออนุมัติงบประมาณจากทางราชการเพื่อก่อสร้างอาคารเรียนแบบ ศูนย์ศูนย์สี่ ขนาด แปด ห้องเรียน ระยะเริ่มแรกเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดหนองลานมีอาคารเรียนถาวรจำนวนสองหลัง จำนวนห้องเรียนทั้งหมด เก้า ห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน อาทิเช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสหกรณ์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องพยาบาล โรงอาหารแปลงเกษตร ห้องน้ำ ธนาคารขยะรีไซเคิล โรงเพาะเห็ดและสนามกีฬา โรงเรียนวัดหนองลานมีบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด คน นำโดยนายเกษมประจักษ์ศิลป์ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูจำนวน ห้า คนประกอบด้วย นางสาวนิตยาโพธิทอง นางสาวสุพิญญาชนประเสริฐ ว่าที่ร้อยตรีหญิงสิริประภาสอนกระต่าย นางสาวพรชิตาโสภา และนางสาวสาวินีจุนอยู่ ครูอัตราจ้างจำนวน สี่ คน ประกอบด้วยนายสมเกียรติเนียมวรนุช นางสาวกฎชพรรัตนสิริ นางสาวธัญพรเห็นประเสริฐ และนางสาวกิ่งแก้วทองนุ่ม มีครูธุรการจำนวนหนึ่งคน คือนางสาววนิดาคงคา จำนวนนักเรียนย้อนหลัง สาม ปี จากแผนภูมิจะเห็นได้ว่า มีนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี จนในปีปัจจุบันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสาม คน นอกจากการเรียนในห้องเรียน โรงเรียนวัดหนองลานยังมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน ประกอบด้วยกิจกรรมผ้ามัดย้อม และกิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า ในกิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเพาะเห็ดการดูแลไปจนถึงการเก็บเกี่ยว และนำไปจำหน่ายในชุมชน อีกกิจกรรมหนึ่งคือการทำผ้ามัดย้อม นักเรียนได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน สามารถรับชมได้จากวิดีโอต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดหนองลาน ดิฉันเด็กหญิงกิติยาพรอรชร ชั้นป หก ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงเชอเยอเตชานนท์ปิติรัตน์ค่ะ อยู่ชั้นป สี่ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมการสร้างสรรค์ลวดลายและสีสันบนผืนผ้า จากที่พวกเราได้เรียนรู้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ
พวกเราได้นำไปขยายผลให้น้องๆในโรงเรียนชั้นอนุบาล สาม ถึงป สอง ด้วยวิธีการพี่สอนน้องถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน การสร้างสรรค์ลวดลายและสีสันบนผืนผ้า จากกิจกรรมยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสพฐ เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนวัดหนองลาน สาขาวิชาที่เข้ารับการอบรม การงานอาชีพ ศิลปะ และคณิตศาสตร์ค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาโสภา ครูโรงเรียนวัดหนองลาน สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก เป็นผู้เข้าร่วมอบรมและนำผลไปใช้ค่ะ ครูได้นำผลจากการอบรมไปใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการ สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง การขยายผล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงหกได้ขยายผลให้แก่น้องอนุบาลสามถึงปสอง ด้วยวิธีการพี่สอนน้อง สอง การต่อยอดของนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึงหก นำผ้าที่ย้อมสีไปต่อยอดโดยการเพิ่มมูลค่าเป็นกระเป๋า และ สาม การต่อยอดของครู ครูได้นำความรู้ในการย้อมสีผ้าไปต่อยอดโดยการประยุกต์เป็นเสื้อมัดย้อมค่ะ และต่อจากนี้จะเป็นกิจกรรมที่คณะครูและนักเรียนได้ร่วมดำเนินการขยายผลและต่อยอดค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะแบ่งน้องๆเป็นกลุ่มตามระดับชั้นค่ะ จากนั้นพี่ๆก็จะสาธิตการตัดแบ่งผ้าออกเป็นสัดส่วนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ผ้าตามนี้เลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปพี่ๆก็จะสอนทำลวดลายลงบนผืนผ้าค่ะ หลังจากน้องๆเรียนและเลือกลวดลายที่ตัวเองชอบได้แล้ว ก็ลงมือทำเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างผ้าที่น้องๆได้ทำลวดลายแล้วค่ะ
ขั้นตอนถัดมาจะเป็นการเตรียมวัสดุเพื่อย้อมสีค่ะ เราจะนำผ้าไปแช่น้ำให้ชุ่ม เพื่อขจัดสิ่งเจือปน และทำให้ผ้าดูดซับน้ำสีได้ดีขึ้นค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการย้อมสีผ้าค่ะ โดยเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ต้มน้ำอุณหภูมิ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส จากนั้นละลายสี เกลือและ wetting agent และเทลงในหม้อย้อมสีค่ะ
จากนั้นนำผ้าใส่ลงในหม้อย้อมสี คนให้ทั่วทุกๆสิบนาที
ปรับอุณหภูมิเป็น แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส
ใช้เวลาย้อมจนครบ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีค่ะ เมื่อย้อมผ้าจนครบตามเวลาแล้ว นำผ้าขึ้นล้างน้ำให้สะอาด และผึ่งให้แห้งค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผ้ามัดย้อมจากฝีมือพวกเรา โรงเรียนวัดหนองลาน
หลังจากที่พวกเราได้นำไปขยายผลให้น้องๆแล้ว เราก็ได้นำผ้าที่ย้อมสีมาต่อยอดโดยการเพิ่มมูลค่าเป็นกระเป๋าค่ะ
นำผ้าที่ย้อมเสร็จแล้ว ส่งต่อให้ผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่นเย็บเป็นกระเป๋า โดยเป็นการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและชุมชนค่ะ อันนี้กระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ
อันนี้กระเป๋าใส่ขวดน้ำค่ะ อันนี้กระเป๋าใส่ของค่ะ
การต่อยอดของครู ครูได้นำความรู้ในการย้อมสีผ้า ไปต่อยอดโดยการประยุกต์เป็นเสื้อมัดย้อมค่ะ สมรรถนะที่นักเรียนได้รับจากการจัดกิจกรรมการสร้างสรรค์ลวดลายและสีสันบนผืนผ้า นักเรียนได้รับทั้งหมด สี่ สมรรถนะค่ะ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร นักเรียนชั้นป สาม ถึงป หก สามารถสื่อสารให้น้องอนุบาล สาม ถึงป สอง เข้าใจและปฏิบัติได้ค่ะ ข้อ สอง ความสามารถในการคิด นักเรียนสามารถคิดคำนวณปริมาณสีและส่วนผสมในการย้อมสีได้ รวมถึงคิดสร้างสรรค์ลวดลายตามแบบที่ตัวเองชอบค่ะ ข้อ สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา นักเรียนสามารถแก้ปัญหาที่พบได้ เช่น ลวดลายบนผ้าไม่ชัด เชือกหลุดระหว่างการย้อมสี แก้ปัญหาโดยการมัดผ้าให้แน่นขึ้นค่ะ และ สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต นักเรียนได้เรียนรู้การเลือกผ้า เย็บผ้า พับผ้า ซึ่งถือเป็นทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
พวกเราขอเป็นตัวแทนโรงเรียนวัดหนองลาน ขอขอบคุณโครงการดีๆ ที่ให้พวกเราได้เรียน และนำไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จากกิจกรรมที่กล่าวมา ทำให้นักเรียนมีความสุขกับการมาโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น รวมถึงผลการสอบระดับชาติ การสอบอาทีของนักเรียนชั้นป หนึ่ง มีคะแนนเพิ่มขึ้นในทุกด้านและมีนักเรียนได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม การสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นป สาม มีคะแนนเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา และผลการสอบ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นป หก มีคะแนนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ชี้ให้เห็นว่าถ้านักเรียนมีความสุขกับการเรียน ก็จะส่งผลให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้นด้วย ซึ่งตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการว่า เรียนดีมีความสุข